พารวยเนาะค่ะวันนี้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยพี่น้อง
อ๋อเอฟ ซี ไปหมดเลย <laughs> เอา
ค่ะปูมาแล้ว
มาแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่แม่
กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพระธุดงค์ปากน้ำ
อ๋อคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่
เดี๋ยวสิถามเรียงสำคัญปูนะคะมือนี้
ครับ ก่อนอื่นเลยก็คือว่าเสียงปู่อาจจะเบานิดนึงนะครับ เอฟ ซี ครับเพิ่มเสียงนะฮะ
ค่ะสาธุ
ครับเพิ่มเสียงเนาะ
<laughs>
ใส่ไมค์แล้วก็ยังเบาอยู่เลยครับ
เอฟ ซี ว่ากราบนมัสการปู่นำเด้อเพิ่นว่าสาธุเด้อจ้า
ก็คือได้มา
ไม่ปูเอาไม่ใช่ให้ปูหรอก
ได้มาเพิ่มเติมนะครับ
อืมโอ้ปู่ก็กำลังมาบ่จ้ะนี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยถือว่า
จังหวะพอดีเนาะค่ะเนาะ
ขออนุญาตเอาอันนี้ลงเนาะ
เอออนุญาตอนุญาต
<laughs> ปู่อย่าก้มไหลนะปู่
<laughs>
โอ้ยไปไสก็ได้
เดี๋ยวเห็น อย่าไปทางนั้น
อืมแม่นแม่น
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงปู่
เลขปู่ก็แม่นอยู่
ปู่ห้างวดติดแล้วนะปู่เนาะ
เออตอนใดก็บ่ได้จำแล้วตอนมันก็ไปตามทางมาเรื่อยๆมันก็สิไปหลายงวดอยู่ก็ไป
โอ้ถึก ถึก
ครับ
เรื่อยๆ
จนนับหลง
ถูกจนนับหลงเลยนะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการค่ะปู
เออ่เจริญพรอืม
ค่ะได้ยินข่าวว่าอั่นปู่สิย้ายไปสร้างวัดหม้องใหม่อีหลีบ่จ้าปู่
ครับ
ก็ฟังเบิ่งก่อนแต่ว่าลางเทื่อชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นบ่ให้เราเพิ่มเติมต่ออยู่นี่ก็เราก็สิไปเฮ็ดหม้องใหม่ลองเบิ่ง
จ้า
อ๋อครับ
ว่าอ่ามันก็ลางเทื่อก็มันก็ช่วงนี้เขาบ่ทันได้ขัดแย้งหยังดอกเนาะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าต่อไปมันทางหน้าเราก็มองบ่ทันได้เห็นว่าสิสร้างต่อบ่รึสิบ่สร้างก็แล้วแต่เพิ่น
เดี๋ยวจะไปสร้างที่อื่น
ค่ะแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออเบิ่งมันก็
ปู่ก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะธุดงค์ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆตัวเรามัน เพราะมันมาสายนี้แล้วเราหม้องใดมันสบายใจเราก็ไปแม่นบ่
ครับ
ๆจ้า
คือปู่ธุดงค์นี่ไปทั่วประเทศเลยแหละครับปู่
ไปคิดว่าอยากไปไสเราก็ไปอยู่นั่นแหล้วเพราะว่า
ครับ
เราก็บ่กำหนดไว้ว่าเราสิไปไสเดินทางไปไสแต่ว่าคันคิดว่าอยากไปไสเราก็ไปช่วงบ่ทันเข้าพรรษาเนาะ
อ
ครับ
เราก็บ่ทันได้ตากแดดเราก็ไปเรื่อยๆหั้นล่ะหม้องใด
ืมไปได้อยู่ จ้า
อ๋อ
พอได้อยู่ได้กินเราก็ไป
ครับ
หม้องใดบ่มีกินเราก็บ่อยู่แล้วเราก็รู้จักอยู่เราก็ไปหม้องอื่นล่ะ
อืม
ศรัทธามีเราก็หยุดศรัทธาบ่มีเราก็ดึกหน้าตั่ว
จ้า
เนาะ
ครับ
คือแล้วแต่หม้องสิได้สร้างเนาะค่ะเนาะหม้องใดที่ถูกหม้องสร้างก็จั่งหยุดเนาะจ้า
ไปเรื่อยๆเนาะอืม
อยู่ที่ภูมิเขาจะให้เราด้วยใช่ไหมครับปู่
อ่า
เออภูมิเพิ่นดีภูมิอ่าร้ายก็มีภูมิอ่าใจดีก็มีภูมิใจร้ายมันก็มีหั้นนะมันหลายอย่างหลายแนว
อื ม เป็นจั่งใดน้อปู่ไปอั่นแก้บน หลุม หลุมผี
เออ ผีก็ให้ขึ้นกว่าเก่าดอกแต่ว่าเราก็ไปเลี้ยง <laughs> เราก็ไปเลี้ยงแต่เพิ่นเราก็ลอยหนีบ่ได้สวดอยู่หั้น
<laughs>
เออ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นร้ายแรง
<chuckles> เพิ่นร้ายแรง
โอ้ผีผีให้แห้งเหรอครับปู่
เจ้าที่ร้ายแรงเพราะว่า
โอ
จ้ะ
้
โอ้ย มาเลี้ยงคือจั่งบ่ตรงเวลาแท้ว่าซั่น
เออ
อืม
บ่ได้อยู่ได้กินนัดวันที่หกก็ไปวันที่ใหม่
โอ
<laughs> โอ้ยใจเย็นๆว่าซั่นดอก
้ไปผิดนัด จ้ะ
ครับ
ได้มาบ่ค่ะปู่บัดนี้
มัน
ได้เลขบ่
เราก็นอนฝันซื่อๆนั่นล่ะ
ครับ
ฝันว่าเขาแห่หยังมาบุเขามีแต่ว่าเออไชโยไชโยว่าซั่นอ่ามันต้องมีนายกคนนี้ละนายกคนนี้ละว่าซั่นครับบ่แม่นเว้าเรื่องการเมืองนะเรื่องความฝันเด้อ
ในฝันเหรอครับ
ความฝันโอ
ในฝันในฝันนะครับ
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
้
นายกคนนี้ล่ะที่จะอยู่ได้ว่าซั่นเขาว่าจั่งซี้เด้
จ้ะ เออนายคนที่เท่าใดล่ะปู่
มันก็สิคนที่เท่าใดบ่รู้แหล้วแต่ว่ามันหั้งมาจั่งซี้ว่ามาจั่งซี้
สามเอ็ดบ่ฮึโอปอ
บ่รู้อาตมาก็บ่รู้
แม่นบ่
โอ้ในฝันในฝันนะครับ
คนที่
เออผีมาบอก
ในฝันในฝัน
แสดงว่าเพิ่นมาบอก
อืม
เอ้า
ปริศนา
มานอนอยู่มันก็ฝันคือว่าเสียนายกคนใด้น้อ
โอ
อื
เพิ่นบอกเลขหั้นแหล้วปู่ก็สิสามหนึ่งหั้นแหล้ว
ม
เขาว่าจั่งซั้นติ
เอามาขอเบิ่งแหน่โอ้ย
ครับ
ดังอยู่เดะล่ะสามหนึ่งก็ได้
อืมเพิ่งได้มาเมื่อคืนเนี่ยเหรอครับปู่
เออ นอนเมื่อคืนแล้วเขาก็เชียร์กันไปซั่น
อืม บ่หันไป อั่น ปู่อันนั้นมาเพิ่นก็ผีมาบอกสามหนึ่งสิบเพิ่นว่า <laughs> สามหนึ่งสิบ
อืม
อืม
เพิ่นว่า มันสิมาอีหลีบ่สามหนึ่งหั้นนี่
จังว่าบ่รู้แล้วต้อง
รอบแรกนี่ปู่เอากะลาตาเดียวบ่จ้า
ว่าอันฝันอันที่ว่าเราไปบวงสรวงเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
จ้า
ไปเราไปสวดเหรียญอันปากผีน่ะ
ครับ
บาดนี้อั่นว่าสิไปเลี้ยงเพิ่นแล้วว่าสิสวดอยู่หั้นบาดนี้มันบ่มีที่พัก
ค่ะ
อ๋อก็เลย
ไม่มีที่พักเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าที่เพิ่นแรงจั่งซี้นะ
เจ้าที่แรง
อืม
เออเจ้าที่แรง
ก็เลยไม่ได้สวดเลยเหรอครับปู่
เขา เขาบ่ให้พัก
บ่บ่ได้สวดแต่
ก็เลยจะมาสวดตรงนี้
แต่ว่าก็เลยมานอนพักอยู่เอ่อวัดบ้านอ่าบ้านดงพัฒนาบ้านดงคำเลาะนะ
ครับผม
อ่า ก็เลยไปได้นั่งสมาธิอยู่หั้นบ่ปู่
ก็นั่งสมาธิแหน่สวดแหน่เราก็นอนบ่บ่แม่นเกี่ยวกับเลขดอกแต่ว่าฝันว่าเขาเจ้าแห่บึ้มๆๆๆมาก็เลยว่าแห่หยังแห่นายกว่าซั่น
อ
อื
นายก
ื
ม
ม
ไปเลี้ยวไปเพิ่นก็
เพิ่นฝันเนาะจ้ะเนาะ
จักนายกคนที่เท่าใดแล้วเราบ่รู้เนาะ
อ่า เอฟซี
ครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะคนที่เท่าใด
คนที่เท่าไหร่ก็ว่าบ่ว่า
บ่แม่นสามเอ็ดเด้เนาะเพิ่นฝันเนาะอือ
ในฝันนะครับ เอฟซีครับในฝันนะฮะ
ผี อันคือภูมิเพิ่นมาเข้าฝัน
ครับ
อ่า
อืมแต่ว่า
ปู่เอฟ ซี ว่าเสียงเบามากคือซูมไอ้นี่นะครับผมเพิ่มเสียงนะฮะ
ปู่ อั่น บ่แม่นมันสิเข้าแล้วบ่ปู่ได้แห่บึ้มบึ้มปานนั้น ฝันดีปานนั้น
ก็เขาก็บ่ได้ระบุว่าตัวเลขเดะล่ะแต่ว่า
แม่น
นายกคนคนนี้ต้องอยู่ได้อยู่ได้ว่า
แสดงว่า อั่น เลขปู่ให้มาแปดแปดศูนย์ก็สิมีตัวเข้าอยู่เดะ
ก็บ่รู้ปู่ก็บ่รู้ตรงนั้นเพราะว่าปู่ก็บ่ได้คือปล่อยไปแล้วก็บ่ได้คิดนำเลขจั่งซี้นะเพราะว่าเรามันบ่อยากยะบ่อยากได้หยังแล้ว
ฝันว่าคนแห่ปานนั้นเนาะ อื ม ป้าพักบอกสามหนึ่ง
ครับ
ปล่อยวางทุกอย่างปล่อยวางจั่งซี้ล่ะ
จ้าเพิ่นว่า
ทุกอย่างปล่อยวาง
อืม
บอกแล้วก็แล้วเนาะปู่เนาะ
ผู้ศรัทธาเพิ่นก็ซื้อศรัทธาก็ถูกบ่ศรัทธาเราก็แล้วแต่เพิ่นแม้นเราบอกว่าใดเพิ่นก็บ่ซื้อดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ศรัทธาเรา
ค่ะ อืม
เพราะว่าของหมู่นี้มันก็เป็นแค่แนวทางที่ว่าเออแล้วแต่ดวงไผเนาะ
จ้าเป็นความฝัน
ครับ
เราก็สิเว้าไปก็หลายมันก็ส่ำนั้นล่ะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเราแหน่
เป็นนิมิตปู่เนาะ
ครับ
ในนั้นแหน่ลางเทื่อก็เราไปจั่งซี้ลางเทื่อก็โชคแหน่หมานแหน่บ่โชคแหน่ก็อย่ามันมันอยู่ตัวมันมาจั่งซี้ตลอดอยู่แล้วเดะ
โอ้
ค่ะ
ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะครับมันก็
เอาทีนี้นะครับปู่ลูกขอถามนะปู่เนาะ
อืม
คือเรากำลังจะไปทำพิธีขอเหรียญแต่ว่าไม่ได้ทำใช่ไหมครับปู่แล้วแล้วปู่จะมาทำตรงที่สี่สิบเจ็ดไร่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ลองสิจะถามโค้ชอยู่ว่าเพิ่นสิมาแต่งค่ายให้บ่ว่าจั่งซี้นะ
อ๋อต้องมีคนแต่งคายให้
อืม
มันต้องมีคนมาแต่งค่ายเดะเพราะว่าโค้ชนี่หมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะให้เราสวดวันไหนทำนองนี้แหละ
ใช่ไหมครับ
ค่ะเจ้าของ
อ๋อ
แต่ถ้าโค้ช
พื้นที่เนาะ
โค้ชที่เขาเข้าน้ำมีนักมวยไม่มาแล้วก็ต้องหยุดไว้ก่อนทำนอง
อ๋อ
ก็ก็คือว่า
แล้วแต่เพิ่นสิมนต์
คนที่มนต์ใช่ไหมครับปู่เอาภาษาบ้านๆเราเนาะ
บัดนี้
เออ
เออ
เครื่องค่ายมีหยังแหน่ปู่
คน คนที่ว่าศรัทธาเรานี่อันซุมเอ่อเคียงค่ายเพิ่นนี่ก็สิอาจจะเป็นอ่าดอกไม้แดงเทียนแดงหยังคือแต่เก่าที่ผ่านมานั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องไปเอาตามภูมิเพิ่น
ครับ
ค่ะ
อ่างวดหนึ่งก็สวดได้แค่ครั้งเดียวสำคัญมาก
อื
ใครก็ได้ใช่ไหมครับผมที่จะเป็นคนให้คายอะไรประมาณนี้หรือว่า
ม
เออ
ต้องเจาะจงไหมครับ
เออก็เราก็บ่ได้ระบุตัวตนดอกแต่ว่าผู้ใดศรัทธาผู้ใดคิดว่าอยากจะอยากจะหาแนวทางแบบเดียวกับเราจั่งซี้ล่ะ
อื
อ๋อ
เราก็ต้องมา
ม
ครับ
แต่งค่ายมาสิเนาะดอกไม้แดง
เออก็ นำเหรียญที่ว่าเจ้าของมั่นใจมาพร้อมจั่งซี้นะ
เทียนแดง
ครับเอาแล้วแล้วเหรียญปากผีปู่อยู่กับปู่ไหมครับ
ก็อยู่อยู่นี่แหละ
เรา เราใช้เหรียญนี้ไม่ได้เหรอครับปู่ที่ห้าหนึ่งยังเป๊ะๆเลยครับ
เพราะว่ามันเป็นเอ่อมันเหรียญบาทเอ่อแบบอานุภาพแรงมันบ่ถึง
โอ
แต่ว่ามันก็สิได้แต่แค่เลขล่างตัวเดียว
้
โอ
ได้แต่เลขล่างตัวเดียว้อุ้ยก็ยังดีนะครับปู่
ตัวเดียวก็เอาเลยเด้ปู่หั่นน่ะ
อืม
นั่ง
เอาเลขเอ่อ
โอ้
โอ้ลม
แต่ว่า
ลมแรง
แรง
ความฝันเรารับไปก่อนความฝันแห่นายกนี่ก็แล้วกัน
อื
สามหนึ่งเนาะ
ม
เออเราก็ทำมาจั่งซั้นล่ะ
ครับ
คันเข้าก็เข้าบ่เข้าก็เราก็ไปหาแนวทางใหม่เนาะ
ค่ะคือ
ครับ
จ้ะ งวดนี้ปู่สิเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ก็ฟังเบิ่งเอ่อฝ่ายทางศรัทธาเพิ่นว่าสิให้เราแต่งค่ายบ่แต่ว่าเอ่อคันแม่นเอาส่ำนี้เราก็สิหยุดส่ำนี้ล่ะแล้วแต่ศรัทธาผู้เพิ่นสิอยากให้เราสวดจั่งซี้นะ
จ้ะ ฟังเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
แต่งค่ายไปนะ เออว่าจั่งซั้นเพราะเราสิไปสวดด้วยพลการบ่ได้
อ๋อต้องต้องมีคนแต่งคายให้ปู่มัน
ค่ะ
เออ
ใช้อะไรบ้างครับผมแต่งคายเนี่ยครับ
ก็ธูปแดงเทียนแดงแล้วก็เหรียญ
อืมแต่ที่สำคัญก็คือเจ้าเจ้าของที่ใช่ไหมครับ
เออ เจ้าของที่
อ๋อว่าจะมาแต่งคายให้เราไหมใช่ไหมครับอืม
เออ มันก็ทำนองนั้นล่ะเพิ่นอนุญาตให้เราสวดตรงนั้นบ่
อ๋อ
มันต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ครับผมเราถึงจะแต่งคายได้ใช่ไหมครับปู่
เราสิไป เออเราสิไปสวดด้วย ได้ยินข่าวว่าหม้องนี้ภูมิดีจั่งซั้นจั่งซี้ เราสิไปด้วยพลการ ห่าเที่ย
ไม่ได้นะปู่เนาะ
สถานที่ถ่ายทำเราบ่อำนวยจั่งซี้ เขาฟ้องร้องเราได้แม่นบ่
อ๋
อื
เพราะว่า
อ
ม
เราก็ต้องกันวินัยเราเบิดซุอย่าง
ค่ะให้เพิ่น
ครับผม
วินัยของพระเรามันมีอยู่จั่งซั้น
มนต์เอาเนาะ
ก็ห้าม